Best Phuwanet ประเสริฐมีศรีนะครับ อยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษานะครับ ก็ จะมาคัดแยกขยะที่เป็นขวดแก้วขวดพลาสติกนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็จะเตรียมถุงไว้สองใบไว้ใส่ ขวดแก้วกับขวดพลาสติกนะครับ ก็แยก ขวดแก้วขวดพลาสติกออกจากกันก่อนเลย แล้วก็เอามาใส่ไว้ในถุงนี้ ถุงที่เตรียมไว้นะครับผม เพื่อแยกขยะ ส่วนขยะธรรมดาผมก็จะทิ้งไว้ ที่ถังปกตินะครับ ก็ประมาณนี้ นี่แหละครับที่ต้องการ